สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ลูกค้าสั่งกล้องวีดีโอ JVC มานะครับ เดี๋ยวจะเอาไปส่งให้ลูกค้าก็จะทำการ test ก่อนนะครับ เป็น JVC GZ MG645 RAG นะครับ เป็นกล้องถ่ายวิดีโอความละเอียด Full HD นะครับ ตอนนี้ไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ ปิดอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเปิดฝาออกนะครับ มันก็จะทำการเปิดเครื่องขึ้นมาเองเลยนะครับ เมื่อทำการเปิดฝานี้ออกครับ นี่ครับ เมื่อทำการเปิดฝาออกมา มันก็จะ เปิดเครื่องขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ เวลา record นะครับ ก็กดปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับนี่ครับปุ่มแดงๆเมื่อทำการ record นะครับนี่ครับมันก็จะทำการ มีตัวหนังสือแดงๆคำว่า rec อยู่ตรงนี้ นั่นก็คือการ record หรือการอัดบันทึกลง ไปในฮาร์ดดิสก์นะครับ เจ้ากล้องวิดีโอ JVC ตัวนี้เป็น ระบบที่อัดบันทึกลงฮาร์ดดิสก์ในตัวนะครับนี่ตอนนี้ record อยู่นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ memory card ได้ด้วยนะครับ เป็น mini SD card นะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลัง record อยู่ ปลั๊กนะครับ นี่ก็คืออะแดปเตอร์ชาร์จไฟมันนะครับ เสียบเข้า ข้างบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะชาร์จไฟ ปุ๊บนี่ครับ เมื่อเสียบทำการชาร์จนะครับ ไฟมันก็จะเข้าแล้วนะครับ ชาร์จเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ เมื่อทำการจะหยุด record นะครับ หยุดอัดบันทึกก็กดตรงนี้ได้เลย นี่ครับ ก็หยุดแล้วไม่มีคำว่า record แล้วนะครับ เมื่อเราจะทำการดูนะครับ ก็ จะมีคำว่า play อยู่ตรงนี้ก็กดปุ่ม play ได้เลยนะครับนี่ครับปุ่ม play ปึ๊บนี่ครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ มันก็จะมีนี่ครับเป็นวิดีโอที่เราถ่ายเมื่อสักครู่ก็กดปุ่มโอเคตรงนี้นะครับ ในการ play ครับในปุ่มโอเค
เมื่อทำการ record นะครับนี่ครับมันก็จะทำการ
นี่ครับ มันก็
มีตัวหนังสือแดงๆคำว่า
เล่นวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับ
rec อยู่ตรงนี้ นั่นก็คือการ record หรือการอัดบันทึกลง ไปในฮาร์ดดิสก์นะครับ เจ้ากล้องวิดีโอ JVC ตัวนี้เป็น ระบบที่อัดบันทึกลงฮาร์ดดิสก์ในตัวนะครับนี่ตอนนี้ record อยู่นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ memory card ได้ด้วยนะครับเป็น
นี่ครับในการอัดบันทึกนะครับ
mini SD card
ทีนี้ในการ set up ต่างๆนะครับ ในการอันนี้ซูมนะครับ ซูมซ้ายขวาจะอยู่ตรงนี้ อย่างเช่น เราจะซูมก็ ปัดมาเลยครับทางนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะซูมมาแบบนี้นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับปุ่มซูม ปุ่มฟื้บมาซูมได้ไกลมากนะครับ ตัวนี้ เท่าไหร่ครับ 35x optical zoom นะครับ ในการเซตเครื่องนะครับ ในการ set up เครื่องนะครับ จะเห็นตรงนี้ ตรงนี้จะมีปุ่มเมนูนะครับนี่ครับกดเลยครับเมนู ปึ๊บนี่ครับมันก็จะขึ้นเมนูขึ้นมา ในการเลื่อนก็ให้เลื่อนตรงแท็บตรงนี้นะครับนี่ครับเลื่อนเห็นไหมครับ มันเป็นระบบเลเซอร์นะครับ ตรงนี้ตรงข้างๆเนี่ย เลื่อนเลื่อนเพื่อที่จะหาปกติมันจะเป็นลูกศรใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เป็นเลเซอร์เลย เลื่อนลงมาสมมุติว่าจะตกลงก็กดปุ่มโอเคตรงนี้นะครับ กดปุ่มตกลงก็คือโอเคตรงนี้ ถ้าเราจะออกจากเมนูก็คือ quit นะครับนี่ตรงนี้ก็กดปุ่มตรงนี้ กดปุ่มเมนูได้เลยนะครับ มันก็จะออกมานะครับนี่การเข้าเมนูนะครับ กดคำว่าเมนูตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับ แล้วก็มาเลื่อนหา จะเอาเมนูอะไรนะครับ เลื่อนตรงนี้เลื่อนเลื่อนเลื่อนมา ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาเมนูตรงนี้สมมุติว่า เอาเมนูนี่ตรงนี้ gain up ตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มโอเค ในการเซตนะครับ ปุ่มโอเคก็กดเข้าไปแบบนี้นี่ครับ มันก็จะมีว่าให้ auto ให้ rec ให้ off นะครับ แล้วก็นี่เลื่อนขึ้นมาตรงนี้จะเอา off หรือว่าจะเอา auto ไว้นะครับเรา auto ไว้แล้วก็กดเซตตรงนี้ได้เลยนะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็คือวิธีการเซต กล้องวีดีโอ JVC ตัวนี้นะครับ ในการ record ก็ปุ่มแดงๆตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้ามาจากโน่นแหละครับภาคใต้สุราษฎร์ธานีครับ เมื่อทำการปิดก็ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ปิดฝาได้เลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะปิดเองนะครับ เมื่อเราทำการปิดเข้ามาแบบนี้ปุ๊บ นี่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะปิดเองเลยนะครับ เครื่อง นี่ครับ ดับแล้วนะครับ เครื่องปิดเองเลยนะครับ นี่ครับ อ้าวผมเสียบปลั๊กแล้วลืมกดสวิตช์นี่ครับกดสวิตช์ไฟเข้ามานี่ครับ เมื่อทำการชาร์จนะครับ มันก็จะกระพริบนะครับ ไฟ เมื่อสักครู่นี้ผมลืมกดสวิตช์ไฟฟ้าตรงนี้นะครับนี่ครับกดแล้ว นี่ครับ ตรงนี้มันก็จะกระพริบนะครับ ในการชาร์จแบตนะครับ ตอนนี้ก็สถานะก็ชาร์จแบตอยู่นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจากทางสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่สั่งกล้องวิดีโอ JVC ตัวนี้มานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ